Jazz GK ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาด้วยอาการน้ำยาหมดนะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนคอยล์เย็น คอยล์เย็นรั่วตามสภาพเลยนะครับอันนี้น่าจะล้างตู้แล้วก็ส่องกล้องแล้วก็ล้างไม่สะอาดนะนะครับ ก็มาดูคอมแอร์ก็เสียหายนะครับ อย่างมากนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากคอยล์เย็นรั่วแล้วเติมยาบ่อยนะครับ โดยที่ไม่เช็คปริมาณน้ำมันคอมเรียบร้อยนะครับ คอมพังน็อต ดำทั้งระบบแผงคอนเดนเซอร์ก็เสียนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนคอมแอร์ครับปัญหาหลักๆก็คือแผงคอนเดนเซอร์เนี่ย มีแต่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับสามเดือนรั่วหกเดือนรั่วก็ไม่ไหวนะครับ ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องเอา แผงของ Honda Jazz ปี สองพันสิบสอง นะครับมาใส่ ยี่ห้อ Jazz สองพันสิบสอง ก็จะมี โอ อี เอ็ม ขายนะครับ เป็นยี่ห้อคูเกียเดนโซ อันนี้เรื่องความคงทนและคุณภาพนะครับ เราก็จะทราบดีว่ามันทนกว่า ก็ไม่มีทางเลือกนะครับ จะเลือกเอาระหว่างเราจะใช้แผงจีนนะครับ หกเดือนรั่วมานั่งเคลมกับ ปรับปรุงนิดหน่อย แต่ใช้นานหลายปีนะครับ แล้วก็คุณภาพดี ฝากไว้แล้วกันสำหรับ Jazz GK นะครับ อันนี้คอมแอร์ใช้ Jazz GE ใส่ด้วยกันได้นะครับ ก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแบบ safe ๆนะครับ ซ่อมแอร์แต่ละครั้งก็ ปัญหาคือแผงคอนเดนเซอร์นะ แผงยี่ห้อดีๆไม่มีนะครับ ตรงรุ่นไม่มี ก็เลยเอาแจ๊สสองพันสิบสองมาใส่ แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ดีมีคุณภาพ นะครับ ไม่ใช่ใส่ไปหกเดือนรั่วสามรั่วก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ Honda Jazz GK นะครับ สภาพผุก่อน แบบนี้ก็อาจจะเกิดจากการล้างตู้แบบสองกล้องนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาที่ผสมสารกัดกร่อนนะครับ ตกค้าง ล้างไม่ออกก็เรียบร้อยกัดตู้แอร์รั่วนะครับ อ่าล้างตู้แอร์สองกล้องล้างได้ไหมล้างได้นะครับ แต่สารกัดกร่อนหรือว่าผลิตภัณฑ์ ในการล้างก็ควรใช้ที่ของดีมีคุณภาพนะครับ ไม่ใช่เอาดูโซดาไฟผสมแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เสียทั้งสุขภาพคนใช้รถนะครับ เสียทั้งรถด้วยนะครับ จริงๆอายุงานเขาควรจะยาวนานกว่านี้นะครับ อันนี้รถแค่หกหมื่นโลนะครับ ไปล้างมาแบบนี้เรียบร้อยเลยกัดตัว นะครับ ก็เน้นใช้คอยล์เย็นแท้ของทางร้านนะครับ ทางร้านแท้ก็คือแท้นะนะครับ ไม่ใช่แท้ก๊อป แท้ โอ อี เอ็ม นะครับ แท้ห้างก็คือแท้ห้าง แท้ Honda เลยแบบนี้นะครับ กำลังทำการติดตั้งในคันนี้นะครับ กำลังจะติดตั้งคอยล์เย็นเข้าไปนะครับ ก็มาดูสภาพนะครับ สารกัดกร่อนที่ตกค้างในตู้แอร์ นะครับ การล้างตู้แอร์แบบสองกล้องล้างได้นะครับ แต่ล้างให้มีคุณภาพ ไม่ใช่วางยาลูกค้าแบบนี้เอาราคาถูกๆนะครับ สี่ร้อยห้าร้อย มาตีกัน นะครับ นี่ครับเรียบร้อยเนี่ยเต็มเลยในตู้แอร์เนี่ยล้วงเข้าไป เดี๋ยวต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดนะครับ โอเคครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ Jazz GK นะครับ ยกระบบใหม่นะครับ เปลี่ยนคอมเป็น Jazz GE นะครับ ถ้าจะเอา GK เหมือนเดิมก็ ถ้าสู้ราคาไหวก็เอานะครับ อันนี้ก็คอมนี้ก็จะไม่ฉุดเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ อันนี้คอมแอร์ทำงานนะ อ่าคอมแอร์ตัดละ เดี๋ยวมาดูคอมแอร์ทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดอยู่ อ่าอันนี้คอมแอร์ทำงานเครื่องก็ไม่สั่นไม่ฉุดนะครับอ่า high pressure ก็อยู่ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับ เพราะว่า อันนี้มันอยู่ในร่มด้วย อุณหภูมิก็ประมาณ สิบเอ็ด องศา สิบ องศาสบายๆนะครับคราวนี้ไม่ได้ไม่ได้แปลงอะไรนะครับ ก็คือ แผงยี่ห้อดีๆ ไม่มีนะครับ ถ้าข้ามไปทีก็แผงแท้เบิกก็หลายวัน แต่ว่าเอารุ่นปี สองพันสิบสอง นะครับ แต่เป็นยี่ห้อ โอ อี เอ็ม ที่ดีนะครับ มาแปลงแค่นั้นเองนะครับ ก็วางเข้าไปเข้าตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับอ่าเห็นไหม ครับแม้ถ้าคุณจะเอาแผงเทียมธรรมดา มาใส่ ก็ได้นะครับ แต่ว่ารับประกันไหวไหมนะครับ ไม่กี่เดือนก็รั่ว แล้วก็มีปัญหา อันนี้ก็เลยตัดปัญหาให้ลูกค้าไปนะครับ แต่ถ้าจะง่ายที่สุดก็เอาแผง โอ อี เอ็ม ถูกๆมาใส่ก็ จบไปง่ายสุดนะครับ แต่ว่ามีปัญหาภายหลังคือเราต้องมานั่งเคลมนะครับ หรือว่าเราต้องคุยกับลูกค้าว่าเราไม่รับประกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ Jazz GK นะครับอ่ากับการวางแผง จี อี แล้วคอม จี อี ครับอ่าก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับอ่าไม่ได้แปลงอะไรให้เสียหายนะครับ แค่นั้นเองบล็อกมันบล็อกเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิสบายเดินเบาตัดประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณครับ